สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ NK ActiveFunny นะครับวันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์ไนท์คนเดิมนะเอ้ยคนเดียว วันนี้ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะแต่ ยังขอไม่ปรากฏชื่อนะ เขาไปทำงานอยู่นะเดี๋ยว มาเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะถามว่าปรากฏชื่อได้หรือเปล่านะ วันนี้เราจะไปเล่นเซิร์ฟ SkyBlock กันนะจากคลิปที่แล้วนะที่ผม รีวิวไปแล้วนะเราจะไป SkyBlock กัน ไปเล่นเลยนะไม่มารีวิวแล้ว ฮะ
โลนึงพอแล้ว
แป๊บหนึ่งฮะ
เฮ้ยมันน้อยไปเปล่า
แป๊บหนึ่งนะฮะ กลับมาแล้วนะวันนี้ ก็มาอยู่ในเซิร์ฟผมนะฮะ เอาใหม่ ในเกาะ SG Family นะฮะฝากช่องหน่อยนะ
เนี่ยแม่
SG Family
เยอะแล้วเนี่ย
SG Family ครับ ฝากช่องหน่อยไหม โอ๊ยโอ๊ย อย่าตี ชื่ออะไรโอเคนะก็เข้าไปกดไลค์กด Subscribe กันได้นะที่ แซนกามีดอะไรสักอย่างเนี่ยนะ แซน กา มิด แซนกามิด แซนกามิด ขยายเกาะดีกว่ารอบนี้ ขยายเกาะขยายเกาะ หิน อ้าวใครเอาหินไปไหนอ๋อ อยู่ตรงนั้น อยู่ในนี้นี่เอง เต็มเลย เอ๊ะ หรือจัดกิจกรรมดี จัดกิจกรรมดีกว่า กิจกรรม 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 โอ๊ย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  SG Family ที่หนึ่ง บล็อกเพชร5พอ อ่ะฮะ กิจกรรมครับกิจกรรม กิจกรรม กิจกรรม ที่หนึ่งได้ บล็อกเพชร5ที่สองได้ บล็อกเพชร3คุณเปา เจ้าเก่า P P T T E P P โอเค แป๊บแป๊บแป๊บ งั้นตัดคลิปไปถึงตอนที่คนเข้ามาเลยแล้วกันนะ นะตอนนี้ คนมีแค่นี้เองอะ งั้นที่สองไม่มี 3 2 1 โก สนามใหม่ สนามใหม่ เขาทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ ตามมาติดๆแล้ว คุณเปานำหน้าไปแล้วนะ โอ้นำหน้าไปอย่างเฉียดฉิวมาก ป๊าบล่วง ล่วง เร็วดิเปาอ่ะ สตาร์ทอิสไก่ มีไข่ไหม กี่ฟอง รางวัล โทรกับ จบคลิปดีกว่า จบ